ทีนี้ พอเรารู้จัก โทษภัยของดิจิตอลแล้วเนี่ยนะฮะหรือสื่อโซเชียลแล้วเนี่ยมันจะมีทักษะของการเป็นพลเมืองดิจิตอลด้วยนะครับ ไอคนที่เป็นพลเมืองดิจิตอลหมายความว่าไอคนคนนี้เป็นคนรู้จักคิดครับรู้จักคิดถ้าเกิดเราเปรียบคำสองคำก็คือคำว่าประชาชนกับคำว่าพลเมืองเนี่ยประชาชนก็คือคนที่เกิดไปทั่วๆไปนะครับนะฮะ ไม่อยากไปก็ไม่ไป ไม่อยากทำก็ไม่ทำนะคิดอะไรเป็น negative สมมติว่านะฮะแต่ถ้าเป็นพลเมืองเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า หน้าที่เข้ามามันจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันควรทำและสิ่งเหล่านี้ไม่ควรทำเนี่ยฮะคำนี้ทักษะของการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีก็คือว่า เราก็เป็น คนที่ใช้สื่อนี่แหละแต่ถ้าเราจะใช้สื่ออย่างดีเนี่ยและเป็นคนที่เป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนั้นมันทำไงบ้างเนี่ย ตัวแรกเหมือนกันเลยฮะคิดก่อนโพสต์ หลายๆคนโพสต์เพื่อบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังลำบากตัวเองกำลัง upset กำลังโมโหเหลือเกินใครอย่ามายุ่งกับกู กูก็เป็นถึงกูแบบนี้อะไรเงี้ยนะโพสต์เข้าไปเนี่ยคำถามก็คือว่าต้องการอะไร ในจิตวิทยาบอกว่าต้องการให้คนมาเขาเรียกมาเห็นใจนะฮะมาส่งมาอ๋อใจเย็นๆนะ เดี๋ยวก็ดีเองอะไรเขาต้องการคำนั้นนะฮะแต่ถ้าคนที่เป็นพลเมืองที่ดีแล้วเนี่ย <laughs> ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้หรอกครับไม่ต้องไปโพสต์ให้เขามาแสดงความเห็นอกเห็นใจหรอกครับเราให้ความเข้าใจตัวเองได้แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะเห็นใจตัวเองได้รักตัวเองได้นะฮะสังเกตดูนะจะมีคนที่เขียนมาอย่างนี้บ่อยๆผมเคยสอนนักศึกษาแล้วก็ คนที่มาอบรมกับวิทยากรแห่งสยามหลายๆคนผมบอกเขาไปว่า เวลาผม recruit คนเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เป็นระดับ officer จนถึง director เนี่ยนะผมจะเข้าไปดู Facebook เขา ผมจะไปดู เขาเรียกอะไรอ่ะชีวิตของเขาว่าเขาได้ โพสต์หรือว่าเขาสนใจเรื่องราวอะไรที่ไหนอย่างเงี้ยนะฮะนะผมจะเข้าไปดูเขาครับถ้ามีแต่คำด่านะฮะสบถหรือก็เรียกร้องความสนใจเนี่ยผมอาจจะไม่พิจารณาเขานะครับถึงแม้เขาจะเก่งงานก็ตามนะเขาเก่งโปรไฟล์เขาดีใช่นะเขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาทำงานตรงนี้มาหลายปีแต่ถ้าในเรื่องของสังคมในเรื่องของ จิตใจในเรื่องของปริญญาชีวิตเนี่ย ถ้าเขายังไม่สามารถจะผ่านมันไปได้เนี่ย มาทำงานก็จะมีปัญหาครับก็จะเรียกร้องความสนใจจะดื้อกับหัวหน้านะฮะแล้วก็ จะเป็นปฏิปักษ์ต่อคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขาทำนองนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดอยู่มาหลายๆปีหน่อยก็จะกลายเป็นพี่บาง พี่บางก็จะช่างยุนิดนึงถ้าน้องใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะบอกเลยว่าโอ้ยโรงงานมันเป็นงี้องค์กรเป็นงี้หัวหน้ามันห่วยไอ้คนที่ดีที่สุดคือคนพูดนี่แหละสมมติว่านะหาพวกนะหาพวก เนี่ยไอ้พี่บางแบบเนี้ยจะอยู่ในองค์กรมากมายเหลือเกินครับพี่บางจะไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าครับแต่ก็จะไม่ตกต่ำจะอยู่กลางๆนะฮะจะอยู่กลางๆเป็นคนที่อยู่มานานมากนะครับใครต่อใครก็จะเกรงใจไม่กล้าที่จะเถียงนะฮะก็ วิธีการของพวกเราในฐานะที่เราเป็นพลเมืองเนี่ย ก็อยู่ห่างๆได้ครับเราเลือกได้ครับ เราอาจจะเลือกที่ทำงานไม่ได้เราเลือกได้ครับเพราะเรามาสมัครงาน แต่เราอาจจะเลือกเพื่อนร่วมงานไม่ได้ ถึงแม้เราจะเลือกผู้ร่วมงานไม่ได้แต่เราเลือกที่จะอยู่ห่างๆเขาได้ครับนะมีกรอบมีขอบเขตของเราครับมันมีคำว่า digital footprint นะเมื่อกี้ที่พูดไว้นะครับว่าเขาจะสามารถสืบค้นนะครับว่าพวกเราเนี่ยเป็นยังไงตั้งแต่อดีตอนาคตเนี่ยเขาจะเข้ามาดูในเขาเรียกใน Facebook ใน IG ของเรามันจะมีอยู่ถ้าพิมพ์ชื่ออาจารย์ธานีเนี่ยมันก็จะมีขึ้น Google เต็มเลยนะฮะทำอะไรมาเป็นวิทยากรมั่งไปทำปลูกป่าหรืออะไรหรือไปฆ่าใครตายมันก็จะมีโชว์ขึ้นมานะครับเนี่ยเขาเรียก digital footprint แล้วก็จัดการข้อมูลส่วนตัวโดยให้รักษาความเป็นส่วนตัวของตัวเองเพื่อความปลอดภัยก็ในโลกออนไลน์เบอร์โทรศัพท์อีเมล พวกนี้มันชอบเอาไปใช้ เดี๋ยวผมก็จะลบของผมเหมือนกันนะฮะแล้วก็มีการล็อกไอตัวโปรไฟล์ของเราด้วยนะครับเพื่อที่เขาจะก๊อปเอารูปเราไปใช้ไม่ได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อยากจะแนะนำพวกเราว่า หลายๆคนก็บอกอาจารย์ขาแล้วของหนูเป็นลักษณะของopen น่ะ องค์กรเขาให้ open จะทำไงดีล่ะ <laughs> นั่นก็คือสิ่งที่น่าอันตรายเหมือนกันนะองค์กรก็อยากให้ open เพราะว่าจะได้สื่อสารกับใครต่อใครได้เยอะๆเพื่อประชาสัมพันธ์องค์กรของเขาเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นเขาเรียก Personal Data Protective นะฮะไอตัวเนี้ย PDPA เนี่ย มันก็ต้องดูเหมือนกันนะครับว่ามันมีการละเมิดความเป็นส่วนตัวไหมนะฮะซึ่งหลายๆคนผู้บริหารหลายๆคนเนี่ย ลืมไป ว่าพนักงานเขาก็มีความเป็นส่วนตัวของเขาเหมือนกัน นะฮะ ก็ ขอให้กำลังใจนะฮะกับหลายๆองค์กรที่ องค์กรเหล่านั้นหรือผู้บริหารเหล่านั้นไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ให้พวกท่านเนี่ย สื่อนะครับโพสต์เฟซ resend นะฮะ refresh ต่างๆนานาของกิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงขององค์กรท่านนะเพื่อที่จะให้การตลาดเนี่ยมันเดินนะฮะ ก็ขอให้กำลังใจครับ ทีนี้ความสำคัญของความสมดุลในชีวิต Digital เองเนี่ยนะฮะมันจะมีการเรื่องของการป้องกันปัญหาสุขภาพนะ การใช้เทคโนโลยีมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพเช่นความวิตกกังวลแล้วก็ภาวะซึมเศร้านะครับแล้วก็เป็นปัญหาสุขภาพกายด้วยซึ่ง ปัญหาสุขภาพกายมันเกิดจากการนั่งนานๆการที่ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวอะไรเหล่านี้ครับมันจะเกิดปัญหาแล้วก็ พยายามที่จะลดผลกระทบเชิงลบให้ได้นะครับช่วยไม่ให้นำอารมณ์หรือความคิดเชิงลบจากโลกออนไลน์มาสู่ชีวิตจริงเนี่ยฮะแล้วก็พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งโดยการส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์แบบตัวต่อตัวนะฮะและการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับผู้คนรอบข้างการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับคนรอบข้างเนี่ยวิธีการไม่ยากเลยครับพูดคุยกับเขาแล้วก็มองตาเขาครับนะฮะ ไม่ใช่พูดคุยกับเขาแล้วก็เขาสวัสดีก็ได้ยินแต่เสียงแต่หน้าตายังก้มดูมือถืออยู่ มันจะสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งไม่ได้นะฮะแล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตโดยช่วยให้บุคคลสามารถใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันก็รักษาสมดุลของชีวิตให้มีความสุขและปกติสุขนะเนี่ยฮะนี่คือการ balance ที่จะสามารถสร้างสมดุลในชีวิต Digital ได้ครับ อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับ นี่พวกเราครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความมีประสิทธิภาพของมนุษย์นะผม นำมาจาก Seven Habits ครับนะฮะ Seven Habits เนี่ยเขาบอกว่าการที่จะทำให้ประชาชนหรือทำให้คนเป็นคนที่มีประสิทธิผลเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย คนคนนั้นมันจะต้องมีคำมั่นสัญญานะฮะมี mission statement มี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นธงในการนำชีวิตนะฮะมีคนคนหนึ่งเขียนไว้ว่าฉันจะอุทิศเวลาแรงกายและแรงใจเพื่อทำให้ครอบครัวของฉันเข้มแข็งและเป็นสุข ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้ฉันทำหน้าที่ของลูกผู้ชายคนหนึ่งให้ดีให้ได้เพื่อเป็นการตอบแทนแผ่นดินไทยที่ฉันได้เกิดมาตอบแทนพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และคนรอบกายที่คอยให้กำลังใจให้อภัยตลอดจนให้ความรู้แก่ฉันเพราะว่าอยากให้ฉันเห็นฉันได้ดีและประสบความสำเร็จในชีวิต ฉันจะปรับปรุงและแก้ไขสิ่งที่บกพร่องที่เกิดจากการกระทำของฉันและจะนำกลับมาถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังเพื่อเป็นข้อเตือนใจและจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในอนาคต นะฮะนี่คือปณิธาน ของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่เขียนไว้แล้วก็ พอทำปณิธานเสร็จแล้วเนี่ยหรือมีการตั้งธงให้ตัวเองแล้วเนี่ยนะมันก็จะต้องมีสิ่งเหล่านี้ครับ เนี่ยฮะคือเรื่องของ ความเข้าใจในเรื่องของการบริหารเวลา นะฮะความเข้าใจในเรื่องของการบริหารเวลา ถ้าพวกเรามองเห็นนะครับ สีแดงๆทางด้านซ้ายมือบนเนี่ยมันจะมีทางด้านซ้ายเขียนว่าสำคัญ ด้านบนเขียนว่าเร่งด่วน ไอ้ความสำคัญและเร่งด่วนเนี่ยมันคือเรื่องอะไรบ้างครับมันคือเรื่องของวิกฤตการณ์ต่างๆปัญหาที่กดดันต่างๆโครงการการประชุมและการเตรียมการที่มีเส้นตายทั้งหลายไอ้พวกนี้ถ้าไม่ทำแล้วเราจะบาดเจ็บแล้วเราจะตายนะฮะ มันเขาเรียก fire fighting ปัญหาไฟไหม้เนี่ยต้องดับไฟก่อนเนี่ยพวกนี้ฮะ เนี่ยอันนี้เขาเรียก สำคัญแต่เร่งด่วนนะต้องทำ ทีนี้ไอ้สิ่งหนึ่งที่ นักบริหารหลายคนเนี่ยเขาให้ความสำคัญมันเนี่ยก็คือ quadrant ที่2เนี่ยครับมันสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะแต่เป็นสิ่งที่พวกเรา ในฐานะที่เป็นคนที่มีประสบการณ์หรือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยหรือเป็นคนที่กำลังที่จะทำให้เป็นคนมีประสิทธิภาพเนี่ยพวกเราจะต้องรู้จักเตรียมการนะครับแล้วก็ป้องกันมัน ว่าเราเตรียมแบบเนี้ยแล้วสิ่งที่มันอาจจะเกิดมาอย่างเงี้ยแล้วคุณจะป้องกันมันยังไงนะฮะอันนี้ตัวอย่างเราค่อยๆนึกดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างโรงงานการ ที่ไม่ให้วัวหายแล้วล้อมคอกอะฮะ ทุกเรื่องฮะทุกเรื่องการยืนยันค่านิยมนะฮะเราเป็นคนที่มีค่านิยมแบบไหนอะรักชาติศาสน์กษัตริย์จะยังคงเดิมอยู่ไหมหรือพอมีเงินเข้ามาแล้วเราเปลี่ยน หรือเรามีพวกพ้องที่มีอิทธิพลต่อจิตใจเราแล้วเราเปลี่ยน แต่ถ้าเราเปลี่ยนแสดงว่าค่านิยมของเราเนี่ยมันไม่ได้มีคุณค่าเลยเลยนะครับแต่ถ้าเรายังยืนยันค่านิยมอยู่ว่าเราเนี่ยมีความรักในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ นะฮะ ใครก็มาเปลี่ยนเราไม่ได้ในเรื่องราวเหล่านี้ครับ ในเรื่องของการวางแผนต่างๆนะฮะในเป็นเรื่องของงานเรื่องของชีวิตทุกอย่างต้องวางแผนครับถ้าไม่วางแผนแล้วไปมั่วๆนะฮะไปโดยไม่บอกกล่าวไปโดยให้เกิดความเซอร์ไพรส์เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว คนในองค์กรแล้วก็ คนอื่นๆที่เราคิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วมันน่าจะเกิดประโยชน์ซึ่งกันและกันนะฮะไม่ใช่แค่ รู้สึกรู้จักกันไปงั้นๆนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยดังนั้น ในส่วนตัวของผมเนี่ย คนทุกคนที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook นะครับแล้วท่านเกิดวันเกิดแล้วมันโชว์ขึ้นมาเนี่ยผมจะ Happy Birthday ทุกคนเลยครับเพราะผมถือว่าพวกเราคือเพื่อนของผม ผมรับคุณเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยผมก็จะไม่แค่ส่องเพื่อนผมหรือให้เพื่อนผมส่องผมเท่านั้นนะฮะเราจะดูเขาถ้าเขามีความลำบากหรือเขามีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราพอที่จะเขาเรียกโอบกอดเขาได้ด้วยคำพูดดีๆเนี่ยเราจะทำนะฮะแต่อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราจะไม่ซ้ำเติมเขาครับเพราะเรารู้ว่ามนุษย์ทุกๆคนเนี่ยต้องการความรักและต้องการความเห็นอกเห็นใจและเข้าใจทั้งนั้นนะฮะ สันทนาการที่มีความหมายนะครับก็สังเกตดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่นั้นน่ะมันมีประโยชน์กับร่างกายเราไหมต่อจิตใจเราหรือเปล่านะฮะหรือการให้อำนาจ ลูกน้องของเราเราสร้างคนขึ้นมาไหมหรือว่าถ้าวันนี้เราจากไปนะฮะหรือทางพี่กฤษณะเติบโตขึ้นไปเป็นVP หรือไปเป็นCEO ในอนาคตเนี่ยถ้าถามว่ามีใครมาแทนพี่กฤษณะแล้วหรือยังเนี่ย อีตรงนี้น่าสนใจถ้าพี่กฤษณะบอกว่า ยังไม่มีใครเลยครับตอนนี้ผมเก่งที่สุด โอกาสของพี่กฤษณะจะหายไปเพราะว่าการเป็น CEO เนี่ยเราควรจะต้องเตรียมคนไว้ให้มาทำหน้าที่แทนเราเพื่อให้งานตรงนี้ไม่สะดุดนะฮะนี่คือตัวหนึ่งในเรื่องของการบริหารจัดการ ทีนี้ด้านล่างนะด้านล่างจะมีเรื่องของความไม่สำคัญนะและเร่งด่วนก็คือเรื่องของการขัดจังหวะด้วยเสียงกิ่งโทรศัพท์จดหมายรายงานบางจำพวกการประชุมบางเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเราสิ่งกดดันใกล้ตัวกิจกรรมที่นิยมชมชอบต่างๆซึ่งตรงนี้ถามว่าไม่ทำได้ไหมคำตอบคือได้นะ ไม่ได้มีผลกระทบต่องานต่อชีวิตของเราเลยนะครับเรื่องไอ้เสียงโทรศัพท์เนี่ย ดังนั้นเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังในเบื้องต้นว่า เราอย่าให้เสียงโทรศัพท์เนี่ยมันมาควบคุมเรา พอโทรศัพท์มาปิ้งต้องวิ่งไปรับทันทีเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ต้องนะแต่ถ้ามองนิดนึงก็ได้ครับว่าที่กิ้งมาเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์อะไรถ้าสำคัญก็รับแต่ถ้าเรามีงานสำคัญกำลังทำคาอยู่เนี่ยซึ่งมันอาจจะเสียสมาธิได้เนี่ยเราก็อาจจะต้อง ไม่รับหรือให้คนอื่นรับแทนหรืออาจจะบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับก็จะทำให้ไอ้ความที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนตัวเนี้ยมันค่อนข้างเจือจางไปได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายทางขวามือล่างเนี่ยมันเป็นความสำคัญความไม่สำคัญและความไม่เร่งด่วนนะฮะสิ่งละอันพละน้อยที่เราให้ความสำคัญกับมันงานยุ่งซะเหลือเกินไอ้งานยุ่งเนี่ยไม่รู้ยุ่งจริงหรือเปล่าหรืองานเยอะหรือบริหารงานไม่เป็นนะฮะเสียงกิ่งโทรศัพท์ที่เข้ามาเหลือเกินกิจกรรมฆ่าเวลาต่างๆกิจกรรมหลบหนีบางประเภท จดหมายที่ไม่เกี่ยวกับเราการดูโทรทัศน์มากเกินไป นะเห็นไหมฮะใน Seven Habits ยังพูดถึงเรื่องของการ ดูโทรทัศน์มากเกินไปเลยครับ นะเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่มันไม่ค่อยสำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วยดังนั้นในเรื่องของการบริหารเวลานี้สำหรับคนที่จะมีประสิทธิภาพในอนาคตหรือ มีประสิทธิภาพแล้วก็แล้วแต่เนี่ยฮะให้สนใจที่ควอดแรนที่2สีฟ้าทางขวามือบนนะครับ เตรียมการวางแผนป้องกันยืนยันค่านิยมแล้วก็สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานกับครอบครัวกับใครต่อใคร นะผมไอ้ความสำคัญเนี่ยบางครั้ง คนในครอบครัวเราเนี่ยเราจะพลาดไปเยอะ นะแต่คนด้านนอกเราจะค่อนข้างดีกับเขามากเลยเนี่ยนะเวลาเราเจอกันเนี่ยเราจะดีต่อกันมากนะสุภาพผิดปกติ นะแต่ว่าคนในครอบครัวของเราเนี่ยเหมือนซี้กันมานานนะฮะเราก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเพราะนะฮะแล้วก็ทำอะไรโดยไม่เกรงอกเกรงใจก็มีตัวนี้ก็ต้องเขาเรียกต้องฝากแล้วก็ระมัดระวังซึ่งตัวผมก็พยายามอยู่นะฮะพยายามอยู่แต่อารมณ์ของมนุษย์เนี่ยบางครั้งมัน control ยากจริงๆนะครับมัน control ยากจริงๆเวลามีเรื่องราวต่างๆนานามันเข้ามาเยอะแยะเนี่ยบางครั้งมันก็ขาดหรือหลุดออกไปได้เหมือนกันก็ต้องปรับปรุงมันนะฮะต้องปรับปรุงต้องรู้เท่าทันด้วยนะว่าสิ่งที่เราทำนั้นมัน โอเคหรือเปล่านะฮะ คนในครอบครัวสำคัญที่สุดครับรักเขานะฮะแล้วก็ขอโทษเขาเป็นนะฮะแล้วก็ช่วยกันดูแลความสัมพันธ์เหล่านี้ให้มันกระชุ่มกระชวยนะฮะไปทานข้าวร่วมกันไปดูหนังด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปทำบุญด้วยกัน คิดถึงวันเกิดแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขา สิ่งเหล่านี้ฮะจะทำให้ พวกเรามีภูมิต้านทานแล้วก็เป็นคนที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของ ทั้งการบริหารเวลาแล้วก็เรื่องของสื่อ Digital ที่เล่าให้ฟัง มี mission statement แล้วนะปณิธานแล้วมีการ urgent แล้วนะฮะเรารู้จักอะไรสำคัญไม่สำคัญแล้วเนี่ย นี่ครับพวกเรามันเป็นแผนชีวิตนะฮะมันเป็นแผนชีวิต มันจะมี mission อยู่ทางขวามือบนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยไอ้ mission ตัวนี้ก็คือสิ่งที่คุณเขียนไว้เมื่อกี้เนี่ยฮะนะฮะ mission ที่เขียนไว้ตอนแรกมันจะพูดถึงเรื่องของครอบครัวและตอนการตอบแทนสังคมนะครับทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเป็น mission ของผมเองนะครับ ผมก็เริ่มเขียนตั้งแต่ปี 2546 ครับ แล้วก็ไล่มาเป็น 5 ปีเขาเรียกว่า long term plan นะในปีแรกเนี่ยผมเขียนว่าผมจะสมัครเรียนต่อปริญญาโทนะครับ แล้วในปีที่2เนี่ยจะเก็บเงินให้ได้แสน แล้วก็พอปีอีกปีหนึ่ง448เนี่ยก็จะจบคิดว่าจบป.โทแล้วล่ะดี2ปีเนาะแล้วจะพาแม่ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวครั้งแรก แล้วก็พยายามจะเก็บเงินให้ได้200,000การเก็บเงินของผมเนี่ยทำไมถึงคิดว่าได้100,000 200,000ในแต่ละปีหรือ300,000นี่นะก็ผมใน monthly plan ทางซ้ายมือบนเนี่ยจะเห็นว่าผมเก็บเงินให้ได้เดือนละ 5,000 บาทต่อเดือน 12 5 60 ก็จะได้ 60,000นะฮะต่อเดือน ในสิ้นปีก็จะมีโบนัสออกมาครับ ผมก็จะเก็บโบนัสออกมาอีกครึ่งหนึ่งนะฮะ60,000แล้วบวกไปก็อาจจะเก็บอีกสัก60,000ก็เป็น120,000เนี่ยมันจะได้เงินตามที่เรา plan ไว้พอดีพอดีนะฮะไม่ over เกินไปหรือไม่น้อยเกินไป แต่ถ้าพวกเราตอนนั้นผมเป็น VP ก็เงินเดือนจะเยอะหน่อยนะครับ หลักแสนกว่าๆก็พอจะพอเก็บได้นะฮะแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ นะผ่อนบ้านผ่อนรถจ่ายค่านู่นค่านี่สารพัดเลยนะครับ มันก็เลยทำให้บางครั้งไอ้การเก็บเนี่ยแค่5,000ก็ยากครับนะสำหรับคนที่เงินเดือนเป็นแสนๆเหมือนกันนะฮะต้องไปงานศพไปงานแต่งไปงานภาษีสังคมอะไรเยอะเลยฮะนะฮะแล้วก็ไปทานเลี้ยงในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะให้เด็กเลี้ยงก็อะไรอยู่นะครับเราก็จ่ายนะฮะแต่ถ้าซี้กัน นะครับ ถ้าซี้กันเราก็สามารถที่จะบอกกันได้ว่าเอ้ยคราวนี้
ไปเอา แว่นย่าแล้ว
<laughs> นะฮะ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูพี่มนมาศนะฮะพี่มนมาศดับเสียงนิดนึงครับนะฮะ โอเคอ่ะทีนี้ ใน monthly plan จะเห็นว่ามีการเก็บเงินของผม5,000 บาทต่อเดือนนะมีอ่านหนังสืออย่างน้อย1เล่มต่อเดือนสมัยก่อนเขาบอกว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อยอ่าน6บรรทัดนะฮะต่อปี ตอนนี้เราอ่านหนังสือกันมากกว่านั้นนะฮะเพราะว่า เราใช้อ่านบนไลน์นะแล้วอ่านใน Google ใน Facebook ได้ ครับมีการพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด3เดือนครั้งมีการตรวจสุขภาพคุณแม่6เดือนต่อครั้งอันนี้เป็น monthly plan ส่วนใน weekly plan ด้านล่างขวาจะเห็นว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เนี่ยมีการเล่นกีฬาซื้อของนะฮะมีการเล่นกีฬาเยี่ยมคุณแม่อ่านหนังสือพักผ่อนใกล้ๆแล้วก็ทำ5 สอที่บ้าน ในสิ่งที่เขียนไปทั้งหมด ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวผมเองนะครับแต่ตัวพวกเราเนี่ย พวกเราอาจจะคิดว่าอาจจะ ไม่เห็นต้องทำเลยก็ถือว่ามันไม่ใช่แนวของพวกเราอะฮะนะมันอาจจะไม่มีประโยชน์ของท่านแต่มีประโยชน์ต่อผม ดังนั้นการเขียน mission statement นะฮะมันจะพูดถึงเรื่องครอบครัวกับการตอบแทนสังคม แล้วก็เราก็เอาเรื่องของเมื่อกี้เนี่ยสำคัญเร่งด่วนสำคัญไม่เร่งด่วนเนี่ยบางครั้งเอามาเขียนเป็นแผนได้นะฮะ เอามาเขียนเป็นแผนที่ผมเห็นโชว์ให้พวกเราดูอยู่เนี่ยฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างในแต่ละปีมันเป็นหินก้อนใหญ่ของผมนะครับในสิ่งที่ผมต้องจะทำให้ได้ และถ้าเราเขียนปั๊บเนี่ยมันจะทำได้ครับแต่ถ้าไม่เขียนเราจะปล่อยให้ชีวิตมันด้องแดงไปครับแล้วก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวค่อยทำ อะไรเงี้ยนะทำนองนั้น ทีนี้พวกเรามาดูพลังชีวิตนะฮะพลังชีวิต ผมเรียกมันว่า4มิติของพลังชีวิตเรามีการวางแผนแล้วเรารู้เป้าหมายชีวิตแล้วเนี่ยแล้วตัวเราเองล่ะเราจะดูแลตัวเองไงนะครับ มิติแรกครับ ดูแลทางด้านกายภาพโดยการรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนและบริหารความเครียดนะฮะ ทุกคนมีความเครียดหมดครับมันอยู่ที่ว่าเราจะบริหารกับมันจัดการกับมันได้หรือเปล่าเนาะครับ ทางด้านสติปัญญาครับ เราเพิ่มความสามารถทางด้านสติปัญญาโดยการอ่านเขียนและคิดให้มากขึ้นครับพวกเราครับอ่านอะไรอ่ะถึงจะดี เราลองอ่านบทกวีครับพวกเรางานเขียนที่ดลใจของใครที่เขียนกวีซีไลท์นะเขียนดีๆฮะเราลองเข้าไปอ่านดูบ้างเลยครับว่าเขามีวิธีคิดยังไงนะฮะ แล้วก็มันจะเพิ่มความสามารถทางด้านสติปัญญาของเราได้ด้วยนะครับ การเรียนรู้เรื่องของ AI นะไปศึกษากันครับหรือแม้กระทั่งเขียนไดอารี่นะเขียนไดอารี่หรือคิดโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรขึ้นมาแล้วบันทึกไว้เนี่ยก็จะทำให้เราพัฒนาทางด้านสติปัญญาได้ครับ กายภาพสติปัญญาแล้วนะครับทีนี้มาดูทางด้านจิตวิญญาณจิตวิญญาณ เราจะพัฒนาด้านจิตวิญญาณโดยการอ่านงานเขียนที่ดลใจการนั่งสมาธิการสวดมนต์และการใช้เวลากับธรรมชาติครับพวกเรา ผมไปเขาใหญ่บ่อยนะครับที่บริเวณ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกวังตะคองนะฮะวังตะคอง บริเวณนั้นเนี่ยเวลาเรากางเต็นท์แล้วเนี่ยถ้าเรากางเต็นท์ใกล้ๆกับน้ำตกเนี่ยก่อนนอนเราจะได้ยินเสียงน้ำตก ไหลแล้วมีความสุขมากเลยนะครับเราหลับไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะฮะอันนี้คือเสียงของธรรมชาติที่เพราะที่สุด นะเพราะกว่าเสียงคนกินเหล้าแล้วเสียงดังเคาะแก้วอะไรเงี้ยฮะนะจะเพราะที่สุดเลยเสียงธรรมชาติเสียงของนก เสียงของลมเสียงของฝนที่ตกลงมาเนี่ยพวกเราลองหาเวลาไปทำสิ่งเหล่านี้บ้างนะครับผมที่ผมพูดผมพาไปแล้วนะครับผมทำมาหมดแล้วครับการนั่งสมาธิเนี่ยก็พวกเราคิดว่านั่งยังไงถึงจะดีล่ะ พุทหนอยุบหนอพองหนอหรือพุทโธพุทหายใจเข้าโธหายใจออก ผมพบว่าการนั่งสมาธิที่ดีนะครับก็คือ นั่งแล้วให้หลับไปเลยก็ได้ครับ นั่งแล้วหลับเลยเนี่ยสุดยอด ผมใช้วิธีการพุทคือหายใจเข้า นะฮะแล้วก็กั้นไว้ครับ ส่วนโทผมก็หายใจออกช้าๆครับก็เป็นการควบคุมลมหายใจครับที่จะให้มันเข้าไปเลี้ยงสมองเรานะฮะถ้าเราหายใจเข้า ยึกๆลึกๆเยอะๆเนี่ยนะฮะแล้วเรากั้นไว้แล้วค่อยๆผ่อนช้าๆเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ออกซิเจนมันไปเลี้ยงสมองเราเยอะไอ้หัวเราที่หมุนๆอยู่เนี่ย หรือสิ่งที่เรามีความเครียดอยู่เนี่ยมันก็จะค่อยๆนิ่งเหมือนกับน้ำนะฮะน้ำที่มันมีฝุ่นผงอยู่ในขวดแก้วอะฮะเวลาเราคนมันจะหมุนติ้วติ้วติ้วครับแต่ถ้าเราทำสมาธินะฮะมันจะเป็นน้ำที่นิ่งเมื่อนิ่งเมื่อไหร่ปั๊บตะกอนมันจะตกตะกอนลงมานะครับสมองหรือน้ำเราก็จะใสขึ้นใสคืออะไรใสคือก็จะ เขาเรียกมองเห็นอะไรบางอย่างเห็นธรรมเข้าใจอะไรบางอย่างง่ายๆขึ้นมีสมาธิมากขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ซึ่งผมพบว่าพวกเราหลายๆท่านก็ใช้เขาเรียกเวลากับการนั่งสมาธิหรือการค้นพบตัวเองหาความสุขของตัวเองได้ ค่อนข้างเยอะนะครับ เคยมีคำพูดขำๆผมเคยถามกับสวที่มาอบรมกับผมนะครับว่า พี่ๆเคยไหม ไปวัดเนี่ย นิสัยดีมากเลยอ่ะเป็นคนคนหนึ่งที่น่ารักมากอบอุ่นมากเลยแต่พอกลับมาบ้าน อาม่าเปลี่ยนไปฮะ <laughs> ด่าหลานมากขึ้นด่าคนรอบๆตัวมากขึ้นปากจัดมากขึ้นเอาเปรียบคนมากขึ้นนะทิ้งขยะหน้าบ้านคนอื่นโยนสาดน้ำเข้าไปบ้านคนอื่นเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันพบแล้วมันคนละธีม กับป้าคนนั้นที่อยู่ในวัด ผมก็เลยวิเคราะห์เล่นๆว่าแสดงว่าการที่คนเรามันจะดีได้เนี่ย มันอยู่ที่สถานที่เหมือนกันนะฮะมันอยู่ที่สถานที่ครับผมลองพิจารณาดูว่าจริงไหมนะครับ ไปสถานที่ที่สงบเราก็จะอาจจะสงบตามด้วยนะไปสถานที่ที่สะอาดเราก็จะไม่กล้าทิ้งขยะเนี่ยบางครั้งสถานที่นั้นมันจะควบคุมพวกเราพฤติกรรมของพวกเราให้เป็นคนที่สุขมากขึ้นนะฮะเป็นคนที่มีสุขสุขกอไก่นะฮะเป็นคนที่สุขแล้วกินได้แล้วนะใช้งานได้แล้วนะจิตวิญญาณของเราเข้มแข็ง ทางด้านสังคมครับเราจะเจริญวุฒิภาวะทางด้านสังคมและอารมณ์โดยการฝากทุกๆวันเป็นประจำการฝากที่ผมหมายถึงคือการฝากบัญชีออมใจครับ การฝากบัญชีออมใจคือเราจะดีกับคนที่เรารู้จักทุกๆวันเลยเจอกันที่ทำงานสวัสดีกันนะฮะมองตาเขาไม่ใช่สวัสดีไปงั้นๆแล้วก็เดินผ่านไปนะฮะ ก็ทักทายกันมีขนมแบ่งกันเนี้ยถามทุกสุขหน้าตา เพื่อนเราเศร้าหมองก็ถามเขาหน่อยนะครับถามเขาหน่อย คนเรามันจะไม่สุขทุกวันแล้วมันก็ไม่ทุกข์ทุกวันนะครับมันจะมีสลับกันไปนะฮะเนี่ยฮะเป็นการฝาก บัญชีออมใจเนี่ย ฝากเมื่อฝากเยอะๆดอกเบี้ยมันทางใจมันจะขึ้นดอกเบี้ยทางใจก็จะเหมือนอะไรที่เวลาเราต้องการความช่วยเหลือเนี่ย แล้วเราไปขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาก็จะให้ความช่วยเหลือเราครับเพราะอะไรเพราะเราดีต่อเขา เราเคยดีต่อกันนะฮะแล้วเราก็เคยช่วยเหลือซึ่งกันทั้งที่ไม่ได้ขอนี่อันนี้เขาเรียกบัญชีออมใจหลายๆคนไม่เคยรู้จักครับ นะเขาจะรับอย่างเดียวนะจะรับอย่างเดียวแต่ไม่เคยให้ นะก็ นี่คือแรงบันดาลใจของผมที่ผมอยากจะสอนในวิชานี้ในหลักสูตรในสัปดาห์นี้เหมือนกันนะฮะว่าอยากจะฝากให้คน BOU ของเราเนี่ย เหมือนที่ท่านอาจารย์ดร.ศักดิ์พูดว่า จบด็อกเตอร์แล้วมันไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้ ถ้าจะรู้เนี่ยต้องรู้ให้จริง แล้วจึงบอกเขาแนะนำเขาแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยมันก็ต้องไม่รู้ไง <laughs> มันไม่รู้ก็จะไม่ต้องสื่อสารออกไปก็จะไม่เสียหายนะทำนองนี้ครับแต่บัญชีการฝากบัญชีเขาเรียกการฝากทางด้านอารมณ์หรือการฝากทุกๆวันเนี่ยคือการฝากสิ่งดีๆนะครับสิ่งดีๆฝากความเห็นอกเห็นใจ ฝากรอยยิ้ม ฝากความรักความเข้าอกเข้าใจ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องการมากเลยภาษาทางภาษาอังกฤษเรียกว่า empathy นะฮะความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเหล่านี้นะฮะ empathy ครับ เมื่อเราฝากทางด้านอารมณ์สังคมเรียบร้อยแล้วจิตวิญญาณแล้วนะฮะ มันก็จะถึงแผ่นนี้ครับ หากวันใดคิดท้อแท้นะครับให้ถามว่าเหตุใดจึงเริ่มต้นนะพวกเราครับหลายๆคนเนี่ยเรามีเขาเรียกเรามีเป้าหมายชีวิตนะฮะแต่อาจจะไม่สำเร็จหรือมันมีอะไรที่ขรุขระเหลือเกินเนาะ โทมัสอันวาเอดิสันเนี่ยเคยสร้างหลอดไฟฟ้าดวงแรกของโลกได้เนี่ยแต่กว่าจะได้เนี่ยเขาใช้ไส้หลอดเป็นหมื่นๆไส้นะครับ เขามีคำพูดที่น่ารักว่า เขาไม่เคยล้มเหลว แต่ความสำเร็จ มันยังไม่เกิดต่างหาก โอ้โหมันเลยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมในการทำงานหลายๆอย่างเหมือนกันครับ ความสำเร็จมันยังไม่เกิดนะแต่มันรอเราอยู่ เราพยายามพอหรือยังเรามีกำลังใจเรามีพลังที่จะไปถึงมันแล้วหรือยังนะครับก็สำหรับผมในวันนี้ก็ขอแชร์นะฮะเรื่องของ ชีวิต Digital นะครับพลเมือง Digital แล้วก็เรื่องของ ความมีประสิทธิภาพของคนนะฮะในรูปแบบของอาจารย์ธานี เดี๋ยวเราผมฝากเวทีนี้คืนสู่อาจารย์สุภาพรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ